มากระซิบบอกว่า
ออกจากอุบลครับ
ใครที่อยู่บนรถ <laughs> ให้ออกจากรถเขาจะเอารถออกรถรถขบวนแห่น่ะ
อย่าเขาไม่ได้เอาออก
ใครที่ไปนั่งอยู่บนรถเขาน่ะ เขาจะ
โอ้ทีมนี้เสื้องามเหลือเกินครับไอ้นายขอจักตัวหนึ่งว่า ไอ้นายถอดเสื้อมาแจกกรรมการว่ากรรมการสาวๆอยากได้เสื้อ
ทีมงานมาอุบลครับ
นี่นะถอดมาเขายินดีเลยไอ้นายถอดให้เหลือตัวโคโลเลยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ธงเขาก็บอกอยู่แล้วหนึ่งศูนย์หนึ่ง
จังหวัดร้อยเอ็ดถ้ามีงานประเพณีอย่างนี้นะครับอย่าลืมจะแจ้งมาทางอำเภอก็ได้แจ้งมาไปแล้วครับ
ไปครับอุบลครับ ไป
ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วโอดเร็วเหลือเกินครับ นี่
อันนั้นอันนั้น
นี่คือว่าว
ชมรมว่าวอุบล
จากจังหวัดอุบลครับขึ้นสู่ท้องฟ้าไปแล้วครับ ขณะนี้ว่าวหลายๆทีมครับปล่อยสู่ท้องฟ้าไปแล้วโชว์ให้พี่น้องได้เห็น ลีลาและลวดลายของว่าวที่ติดลมบนอยู่ครับ และลำดับต่อไปเป็นว่าวจาก